ทองคำเนี่ยยังคิดว่าเป็นขาขึ้น ดังนั้น คำแนะนำหลักคือควรจะเป็นการซื้อแบบระยะกลางกับยาว คนที่มีเงินเยอะหน่อย ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งเป็นระยะยาว แล้วก็แบ่งสัก 10-20% เป็นเก็งกำไรระยะสั้น คนที่มีเงินไม่เยอะ เช่น 1-2 ล้าน
อืม
ท่านก็ควรจะเป็นนักลงทุนระยะยาว แล้วก็แนะนำให้เป็นลักษณะการออมทยอยซื้อแบบ Dollar Cost Average ศัพท์
อืม
นักการเงินเราเรียกว่า DCA และเมื่อไหร่มันขึ้นเยอะๆ ท่านก็แบ่งส่วนหนึ่งมาขายบ้าง 5% อย่างเงี้ย ตอนนี้มันขึ้นมาเยอะก็ขายซะ 5% 10% มันลงมาก็ซื้อกลับไป มันลงมาก็ช้อนซื้อบ้างนิดๆหน่อยๆ อันเนี้ยก็โอเค
ตอนนี้ทองคำมันดูเสี่ยงไปแล้วไหมนะมันขึ้นมาเยอะแล้วควรขายออกบ้างอะไรแบบนี้คุณหมอมีคำแนะนำใน สำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะสั้นหน่อยไหมครับ
ทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ต้องเรียกว่ามีความมั่นคงในระดับโลก สินทรัพย์เดียวก็ได้ที่พันปีเนี่ยมันไม่เสื่อมค่า ตั้งแต่สมัยก่อนโรมันนะครับ ก็ใช้ทองคำ แล้วก็ใช้กันมาโดยตลอด จะเห็นได้ว่าผ่านมายุคพวกเราเนี่ยเอาเป็นว่าแค่100 ปีเนี่ย
อืม
ทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งชนะเงินเฟ้อ ดังนั้นทองคำจึงเป็นสินทรัพย์เดียวที่ ทุกคนทั่วโลกเข้าใจและรู้จัก
อืม
นะครับ และต้องการถือครองจึงสามารถเป็นสินทรัพย์ที่เล่นสั้นก็ได้ กลางก็ได้ ยาวก็ได้ และทองคำก็เปลี่ยนตัวเองจากการที่จะต้องถือครองเป็นก้อนๆ ขนกันไปขนกันมาให้มันลำบาก ก็ถือครองเป็น paper ได้ จะไม่ว่าจะเป็นกองทุน ETF ไม่ว่าจะการลงทุนแบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Gold Future หรือ Gold Spot ดังนั้นหมายความว่าการที่ท่านจะสามารถ ใช้ทองคำเนี่ยเป็น tailor-made ตามสภาพของแต่ละคน
ครับ
คนที่มีเงินเยอะหน่อย ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งเป็นระยะยาว แล้วก็แบ่งสัก 10-20% เป็นเก็งกำไรระยะสั้น คนที่มีเงินไม่เยอะ เช่น 1-2 ล้าน
อืม
ท่านก็ควรจะเป็นนักลงทุนระยะยาว
อืม
แล้วก็แนะนำให้เป็นลักษณะการออม นะฮะซึ่งอันนี้เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไทย
อืม
มากกว่า 95% น่าจะเป็นอย่างนั้น คนที่มีเงินมากกว่า 5 ล้าน 10 ล้าน อันเนี้ย ท่านก็ต้องแบ่งเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงในการลงทุนมาอยู่ที่ทองคำ โดยบริเวณ 15-30% กระจายความเสี่ยงแต่ถ้าท่านมี1ล้านอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าซื้อทองคำเป็นส่วนใหญ่กันแล้วกัน
อืม อืม
80% ที่เหลือก็เป็นสภาพคล่องที่ท่านก็จะว่ากันไปนะครับว่าจะต้องใช้จ่ายด้วย ใช้รักษาพยาบาลด้วยดังนั้นตอนนี้ก็กลับมาดูว่าเอาละ ทองคำเนี่ยยังคิดว่าเป็นขาขึ้น ดังนั้น คำแนะนำหลักคือควรจะเป็นการซื้อแบบระยะกลางกับยาว
อืม
กลางในที่นี้คือซื้อขายประมาณ3เดือนถึง6เดือน1ครั้ง หรือ2ครั้งอันนี้ถือว่ากลางๆถ้าระยะยาวก็คือหมายความว่าปีหนึ่งซื้อขายสักที2ทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะขายสักที2ทีแต่การซื้อของนักลงทุน ไม่ว่าท่านกำลังมีทองหรือไม่มีเนี่ยคำแนะนำคือทยอยซื้อแบบ Dollar Cost Average ศัพท์
อืม
นักการเงินเราเรียกว่า DCA ย่อไว้ นะครับ
อืม
คือการซื้อแบบเงินก้อนเท่าๆกัน แล้วก็ซื้อในระยะเวลาที่ใกล้ๆกัน หมายความว่า ทุกๆ1เดือนซื้อ1ครั้งหรือทุกๆ1อาทิตย์ซื้อ1ครั้งด้วยเงินสมมุติว่าเราต้องการออมเงินเดือนละ10,000 บาทก็แล้วกันสมมุติ
อืม
ท่านก็อาจจะใช้วิธีเข้าซื้อทองคำครั้งละประมาณสัก 4,000 บาท ทุกวัน
ครับ
20 วันก็ได้แล้วประมาณ 11,000 เดือนหนึ่ง25 วันก็ได้ละ10,000 บาท นะครับ
อืมครับ
ซื้อไปเรื่อยๆเลยฮะ 4,000 4,000 4,000 เนี่ย นะฮะ
อืม
400ขออภัย400ก็จะได้เดือนละ10,000นะฮะ
อืม
ก็
ครับ
เรียกว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงแบบการลงทุนระยะยาวโดยซื้อเป็นทองคำ ถามว่าทำมาซื้อเดือนละ400ไปร้านทองทุกวันนะดิผมไม่จำเป็นเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังอย่างที่ผมเรียนแล้วท่านก็สมัครผ่านมือถือได้นะครับแล้วก็ซื้อมันทุกวันโดยไม่ต้องสนใจว่าทองวันนี้มันขึ้นหรือมันลงอันนี้ คือสิ่งที่นักการเงินนิยมใช้และความเสี่ยงต่ำย้ำนะครับเงินจำนวนเท่าๆกันคือเงินที่เหลือเก็บ และซื้อในระยะเวลาที่ เกือบจะทุกๆวันหรือทุกๆสัปดาห์หรือทุกๆ1เดือนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวินัยทางการเงินโดยหวังผล ระยะยาวมากกว่า1ปี
อืม
มากกว่า1ปีนะครับอันนี้คือนักลงทุนระยะยาวกับระยะกลางจบไปละ
อืม
คราวนี้บางคนบอกมันไม่สนุกเลยซื้ออย่างเงี้ยก็ต้องเป็นนักลงทุนระยะสั้น
<chuckles> อยากเทรด <chuckles>
แต่ย้ำเลยถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นนักเก็งกำไรนะฮะ
ครับ อืม
ท่านที่อายุมากกว่า60นะไม่ควร
อืม
แต่ถ้าท่านไม่เคยเล่นนะไม่ควร ท่านที่มากกว่า60ความเสี่ยงท่านรับได้ต่ำท่านควรจะเป็นนักลงทุนระยะกลางกับยาวเท่านั้นนะครับนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็คงต้องอายุน้อยๆหน่อยสัก30 40 จักในการบริหาร
ครับ เสียงพี่หมอหาย
ระยะสั้นอันนี้ท่านก็ต้องติดตามแล้วนะครับเราก็ต้องมีความรู้
ครับครับ
ฮะท่านต้องติดตามและมีความรู้ในการลงทุน ดังนั้นตรงนี้การลงทุนระยะสั้นก็คือเข้าเข้าออกออกซื้อขายอาทิตย์ละครั้งบ้างบางคนสนุกก็ขายมันทุกวันเลยอะไรเงี้ยซื้อนิดๆหน่อยๆก็ขายบ้างขายบ้างซื้อบ้างซื้อบ้างขายบ้างไปยืนรอหรือนั่งกันอยู่ที่หน้าร้านทองนะฮะก็เรียกว่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นความสุขของคนมีอายุแล้วพอสมควรนะฮะก็ซื้อให้ขายก็สนุกดีนะฮะแต่ว่าอย่าลืมว่าต้องใช้เงินเย็นๆนะฮะอย่าใช้เงินก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ได้นะก้อนใหญ่ๆบางคน ซื้อไปซื้อมามือเติบ จากลงทุนเป็นแสนเป็นล้านเป็น2
<laughs>
ล้านไปกู้เข้ามาอันนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ
อืม
ห้ามกู้เงินมาลงทุนนะครับไม่ดีครับ
ครับออม
อันนี้เป็นการออมเนี่ยถือว่าดีที่สุดอาจจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไม่ต้องทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นวิธีการออมและการออมแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการลงทุนระยะยาว
การลงทุน อืม อืม อืม
ยาวในที่นี้คือหวังผลมากกว่า1 ปี แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยถึงเวลาท่านอยากจะขายช่วงไหนท่านก็ขายซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยวิธีนี้ผลตอบแทนจะมากกว่าดอกเบี้ยธนาคาร
อืม อืม
คือมากกว่า 3% ต่อปี
ครับ
มากกว่าแต่ถ้าท่านได้ในจังหวะที่ดีอย่างปีที่ผ่านมาก็ได้ 29-30% อันนี้ก็
อืม
เป็นความสุขที่ท่านสามารถสัมผัสได้และเมื่อไหร่มันขึ้นเยอะๆท่านก็แบ่งส่วนหนึ่งมาขายบ้าง 5% อย่างเงี้ยตอนนี้มันขึ้นมาเยอะก็ขายซะ 5% 10% มันลงมาก็ซื้อกลับไป มันลงมาก็ช้อนซื้อบ้างนิดๆหน่อยๆอันเนี้ยก็โอเคนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่ เป็นเรื่องเป็นราวอันเนี้ยก็จะต้องศึกษาต้องเข้าใจบ้านเรามันมี เขาเรียกว่ามีดิจิทัลแอปพลิเคชันที่สะดวกสบายที่สุดในโลกเลย นะครับผ่านร้านทองขนาดใหญ่นะครับโดยที่สามารถสมัครได้ในแอป Gold ออนไลน์ต่างๆของ MTS Gold เราก็มี แล้วก็ 2 ท่านสามารถซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่เราเรียกว่าตลาด TFEX 3 ท่านก็สามารถซื้อแล้วไปถือเป็นทองคำแท่งจริงๆเก็บมันมีความสุขนะครับจับต้องได้